อืม ก็มาดินอนนอน ก็มาดิฮะเออสวยฮะ จัดไปท่านผู้ชมตัวคูณอยู่ไหนจังหวะนี้เออ โอ้ย เกินไปว่ะ อืม มาดิฮะ โอ้โห จัดไปคะเน้นๆเลยท่านผู้ชม โอ้ยร้อยยี่สิบเก้า โอ้ย คูณสิบท่านผู้ชม โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกบาทดู นอกฟรีเกมยังเยอะกว่า สามสิบห้า free spin เลยท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันนะคะอ่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุน สามสิบห้า บาทนะคะกำไรเน้นๆเลยนะ ได้แล้วก็ควรเลิกนะคะ ไม่ควรเล่นต่อ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย pg นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Supermarket นะคะมาเราเข้าดูตัวเกมกันเลย <coughs> วันนี้นะคะเราก็มากับทุน สามสิบห้า บาทนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะ แต่บอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้นะคะได้เสียเราไม่ซีเรียสนะจ๊ะเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะนะคะมาโอเค วันนี้ขอไม่ดูตารางอัตราจ่ายนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง แจ๋วจัดไปฮะ สวยจัดไปฮะท่านผู้ชม ก็มาดีครับ อืมหือก็มาดีฮะ ตัวคูณไปไหนจัดไปคูณสี่ อืมหืมแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเฮ้ย ได้มาต่อทุนหน่อยนะคะ เฮ้ยเอ้ยอย่าบอกนะ scatter มาแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ยังไงไข่อีกตัวเดียวชึบ แน่ตัวที่สามจัดไปมาดิเออเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะนอนๆไปดูกันนะคะสิบหมุนฟรีกับ bet สี่บาทนะคะ เฮ้ยอย่าบอกนะฟรีในฟรี เฮ้ย เกินไปท่านผู้ชมเฮ้ยยังไง โอ้โหบวกห้า free spin นะไม่ได้ฟรีในฟรีนะอืม ถ้ามาสองตัวก็ได้ free spin แล้วนะท่านผู้ชมจัดไปหกบาท โอ้โห ก็มาดิสวยๆไปเลย คูณสิบ อือหือ แจ๋ว แจ๋วฮะเอ้ยกุ้งมังกรน่าเสียดายท่านผู้ชมเฮ้ยสี่สิบห้าบาท สวย คูณยี่สิบ รางวัลก้อนโตร้อยหกสิบบาทค่ะท่านผู้ชม เอออะไรครับเนี่ยเฮ้ย อย่างน้อยก็ได้แล้วห้า free spin เนี่ยสองตัวนะคะตัวที่สามมาหรือเปล่า เฮ้ยเอามาเงียบจังวะ เฮ้ยมันเลยท่านผู้ชมเออได้ห้า free spin ก็ยังดี แม่ ตายตายตายสวยครับจัดไปคูณห้าท่านผู้ชมห้าสิบบาทยั่วๆจ้ะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยคูณห้าสิบมาดิกุ้งมังกร แจ๋วจัดไปโอ้โห คูณห้าสิบท่านผู้ชมอือหือแปดร้อยสิบบาท เกินไปนี่ทุนสามสิบห้าบาทอะได้มาพันสองแล้วท่านผู้ชมเหลืออีกหกฟรีเกมจัดไปมา อือหือไข่นะ ฮึบโอ้โหคูณห้าสองบาทคูณห้าอืม ฮึบ โอ้โห คูณเก้า หกบาทคูณเก้า โอ้ตายตาย เออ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  scatter ยังไง เฮ้ยโอ้โหแม่งเลยโอ้โหบวกห้า free spin กี่ free spin แล้วเนี่ยท่านผู้ชมอืม เอ้ย มาดิเฮ้ยแม่งห้า free spin หลายรอบแล้วนะที่แบบเพิ่มมานี่โอ้โหจะไม่เป็นสามสิบสี่สิบ free spin แล้วเหรอเนี่ย โอ้ยแต่ก็ยังเกลืออยู่นะ free spin เข้าเยอะขนาดนี้ได้พันพันกว่าบาทเกินไป ฮึบยังไงตัวที่สามลงมาหรือเปล่า โอ้ ห้าบาทอืม อือถ้าได้ฟรีเกมมาแบบนี้แล้วเกลือนะคะไม่ต้องเข้าซะดีกว่านะท่านผู้ชมดูดู คูณสิบเก้าหนึ่งบาทคูณสิบเก้า โอ้กูจะบ้าตาย เออเอา เอาเอาก็เข้าไปอืม โอ้ อะไรวะ ห้าคูณห้าอืมยี่สิบหกบาท มาได้อีกห้า free spin ท่านผู้ชม ก็มาดีฮะจัดไปท่านผู้ชมยังไหลต่อได้อยู่มา ปึ๊บโอ้โหคูณเจ็ด สุดจัดประหลัดบอก โคตรเกลือเลยท่านผู้ชมดูมันมาดูดูมันมาดูดูดูมันทำ กุ้งมังกรต้องมาดิจังหวะนี้รออะไรล่ะฮะเออโอ้ยยี่สิบท่านผู้ชมจัดไป อือหือสี่ร้อยหกสิบบาท รวมรางวัลกันนะคะ สามสิบห้าหมุนฟรี ได้มาพันเจ็ดห้าสิบหก จะบ้าตายนะท่านผู้ชมเอ้ยดูมันทำ อืมไป แปดบาทไปเลยนะคะจังหวะนี้รออะไรล่ะคะเออ อือสวยฮะ ก็มาดิท่านผู้ชมเฮ้ยอย่างเอาสวยจัดไป เออ อือรออะไรล่ะครับ อือน่าเสียดายนะคะดูดิคูณสิบสองนะคะรางวัลก้อนโตแปดร้อยสิบแปดบาทโอ้โหนะนอกฟรีเกมยังได้ดีกว่าเลยท่านผู้ชมเอ้ยดู แจ๋ว สิบหกบาทมาเพิ่มเบ็ดเลยสิบสองบาทท่านผู้ชม อืมก็มาดีนอนนอน ก็มาดีฮะเออสวยฮะจัดไปท่านผู้ชมตัวคูณอยู่ไหนจังหวะนี้เออ โอ้ยเกินไปว่ะอืมมาดิฮะโอ้โหจัดไปคะเน้นๆเลยท่านผู้ชมโอ้ยร้อยยี่สิบเก้า โอ้ยคูณสิบท่านผู้ชมโอ้โห หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกบาทดูนอกฟรีเกมยังเยอะกว่าสามสิบห้า free spin เลยท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันนะคะอ่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุนสามสิบห้าบาทนะคะกำไรเน้นๆเลยนะได้แล้วก็ควรเลิกนะคะไม่ควรเล่นต่อนะท่านผู้ชมนะคะอย่าไปโลภมากเดี๋ยวลาภมันจะหายอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันใดเราต้องขออภัยด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล